เออ ก็ต้องล่างต้องหยังตัวเนาะ
สวัสดีค่ะ
เอาค่อยบ่ได้
FC ของจูน Channel นะคะ สวัสดีพี่น้องปอฝ่ายสมุทรทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บ้าน
เพิ่นจะต้อนรับขับสู่เฮาเป็นอย่างดี
คุณ บ้านแม่
สวัสดีจ้า แม่พึ่งลูกสามเซียนซ่าเดี๋ยวมากินข้าวบ้าน
ที่เรา
FC พี่น้องก็เล่น
พี่น้องต้องตื่น
เพิ่นก็ล้างล้างถ้วยล้างซ้ำอยู่กินของเพิ่นแล้วก็ล้างเนาะ
มีแม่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 
ตั้งกล้องไว้ตั้งกล้องไว้สิไปล้างถ้วยซอยเขา
อยู่
คุณมุมนี่
ที่ เมืองนะคะ
มุมนี่ไปล้างถ้วยมาให้พี่ยกซอย
บ่ได้โยนเลยแม่
เอาบ่ได้ยกให้จังไดก็ไอ้กล่องไว้นี่เลยติ
เนาะพี่น้อง
กะมือทักทาย
คิดถึง
มันหายไปใส่หวะ
คิดถึงคิดถึงนะขอบคุณ
เออ
บอกคิดบอกฝันมาถึงนี่มือนี้นะครับพี่น้อง
เอาไล่แล้วครั้งนี้คอยจะไล่ยายจูน
อ่ะ
ไล่จูนแล้วอัดเจี๊ยบติ
สวัสดี
เอาตำกันแล้วบาดนี้
อ่าตามกันเลยนะคะ สวัสดีเนี่ยอันนี้จะเป็นอ่า
โอ้ย
สวัสดี
น้องสาวนะคะ
FC ฮะ
ขี่ขี่ม้านะคะพี่น้อง
เพิ่นกับล่างอันเฮ็ดคลิป
ขี่ม้านะ อืม
คอยล่างถ้วยพี่น้อง
อืม
อย่ามาไทยอย่ามาไทย
ไม่ได้
ได้คอยล่างถ้วยนี่ล่ะเอ
อย่า
อ
ไม่ได้จ่อยเด้อสัวไม่ได้จ่อยบังคับข่อยมาเด้อ
ขั้นเดียว
อย่ามาแตง
อันนี้อยู่กับแม่พึ่งนะคะ
แม่พึ่งลูกสามเซียนซ่า
อืม
อุ้ยทำนี่ก็ไล่สดอยู่หุ่น
ถ้าคุณจะไล่สดนะคะพี่น้อง
เออ
ขอโทษหลายๆสิล่างน้ำเพิ่นเพิ่นก็ว่าบ่ต้องล่าง
เออนะเอาบ่ต้องอันนี้เลยติจอย
มันแล้วแล้ว
เอาคอมไม่จังสีเลยตีล่างเราค่ะไม่สีแน่น
โอ้ยเดี๋ยวพี่
พี่เอาไปขยะไปทิ้ง
มีพี่จอย มีแล้วก็น้องยายาหญิงนะคะ พี่น้องอาจจะเห็นนะคะ
ดัง
ห้ามดราม่าดังวัสันนะคะคือมาดาใหม่คะพวกฉันมาโฮมกัน
เออ เออ
หุบปากผู้ใดสิมาด่ามาตบนะ
เลี้ยง พอเลี้ยงทรงพอเลี้ยงทรงมาดามจุนเขามากินข้าวปุ้นตีนไก่แล้ว
นะคะ
แม่ผัวผู้ใดแม่ผัว
ยี่ห้อนำกระปุ่นแม่น้ำอยู่
นี่แม่เพิ่ง
ผู้ใด มาถูกใจคักแท้เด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 ้ให้กดน้ำแน่ใดบ่พี่อุ้ยคอยดังได้นี่คอยคอยจะได้ออกช่องไง
แซ่บถามไปผมที่บอกกับถามแล้วผมแม่ แม่ แม่ กระโปรงแม่ปิดบ้านข้างหลังคนเด้อบ้านข้างหลัง
เออ เออเออเขาสีดาว
เยี่ยมมาเยี่ยมมาหาว่าส่องไงถอ
เด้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 
เบิง เอฟซีโตโยงผลมาผล
เออ
ใส่เสียพยาบาลฟินแลนด์กับแพ้วพ้าวอยู่
อุ้ยแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
โอ้ ย กลาง
เอาหัวออกไปได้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 
นี่
ล่างถ้วยให้ย่างดี
เอ้ย
พระกำลังสวด
เออ
เอฟ
ผู้
ข้ากำลังถ้วย
ซีตัวยงหุ่น
อ่านพี่น้องผู้ทางในกับอยู่ผู้ทางในเด้เพราะว่าคุณแม่เราบ่มักออกช่องเนะเราบ่มักออกคือ
เออ เออ เออคุณแม่ออกซื้อ แล้วก็ทั้งในเขาเปิดอันไล่สดเบิ่งย้อนหลังไงก็เลยบ่อันเขาก็เลยมา
แล้วเปิดไลฟ์ สดย้อนหลังนะครับพี่น้อง
อยู่แอบดูหลังบ้านน่ะแม่โบกมือทักทายคุณอรัญญาแม่เพิ่งอยู่กับแม่จูนชาแนลเด้อ
ที่ทอด สวัสดีค่ะกำลังนั่งถ่ายคลิปนะครับพี่น้อง
จ้า อันนี้ก็ไล่สดทั้ง YouTube จ้ะ
อันนี้คั่วเบิดระบอดถ้วยจานไหมหมดแล้วมึงเก็บหมดแล้วเราจะเถียง
เออไล่สดทั้งอันนี้ ไปโอ้ยยังอันนั้นอยู่
เบิ่งอารมณ์ ความสุข
เอา พี่เอานี่อันขยะเข้าไปกินใส่นี่
หลังหน้าบ้านที่แม่ลากขยะก็ไม่อยู่
อ๋อมันเป็นอันนั้นอยู่เนาะ
ขอบคุณนะคะ อ่ะอ่ะครั้งแรกที่เจอแม่จูนอ่ะความรู้สึก
อุ้ยแล้วคือเก่งแค่นั่งอันนี้แต่ว่าตัวเนาะแล้วเราคือเก่งแค่น่ะแม่ ขายเสื้อผ้าไปเอฟเสื้อผ้าเนาะหาโลคอยคอยวัดไปได้คอยเอฟแล้วก็ไปให้มือเอฟเราไปให้ให้น้องเต้ยให้มิมี่ไปยังสั่นตัว เออเอฟเสื้อ
ให้ตุ้ยเคฟนะคะ ให้ลูกให้ลูกๆทุกคนในแสงทองฟินแลนด์นะคะ
เออ เออ เออคอยเอฟแล้วก็ไปแจก
น้องหญิงเป็นยังไงบ้าง
กันซิสดคักเนาะแต่แดดแดดแดเห็นตอนนั้นได้ได้บ่สัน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 
น้องหญิง
โอ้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 
น้องหญิงเป็นเท่าไหร่เนี่ยมาพอพี่
อุ้ยดีใจค่ะ
ดีใจ
ครั้งแรกที่เจอแม่จูน แต่ติด
เขาไปเอฟเสือขาแล้วเนาะ
แต่ติดตามแม่จูนอ่ะ มักจะโดนแล้ว
อืม
มักแม่จูนฮักแม่จูนเป็นกันเองจ้ะ
อืม อืม อืม
อืม
แมนฮักอีหลีเบาจากใจแต่บ่ได้เมาเด้อค่ะนี่เบาแท้ๆ
อืม ไม่เมาแต่ว่ารีบมาสองแบบ
มักมักแม่จูนจะเป็นกันเองอันนี้มาส่งแม่เห็นว่าแม่จะบินมืออื่นก็เลย
แต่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  ตื้อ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 
จะเลยได้
เออ
จ้ะ
แม่จูนจะบินไปเบลเยียมพรุ่งนี้จ้า
เพราะว่าที่แม่ฮะเขาเนาะเขามาขอเอ่ยน้ำเขามาขอเอ่ย
แมน
เออ
น้ำเพราะว่าเขามาบ้านเพิ่นนะครับพี่น้องเพิ่นกับบอยากออกคือน้ำก็คือแบบว่า
เออ เออ
เราไม่ขอเอ่ยนามแต่ก็ขอบคุณสถานที่ทุกๆอย่าง
เออ
ปกติเราจะนัดเจอกันที่ตอนแรกเราจะนัดกันไปที่นครนายกนะครับพี่น้องก็คือแบบว่า
อืม เออ อ้าววัดไปนครนายกไง
บอกขอปัง
ได้ต้องเลย
อ่าพี่จอยความรู้สึกหน่อยเร็ว
อืม
อ๋อ
ความรู้สึกที่ที่ให้จูน
อืม
ว่าจูนเป็นคนแนวไหนที่ได้พอกันครั้งแรก
สวัสดีแม่ผึ้งมาดามจูนวสัน
เจอมาดามจูนครั้งแรกนะ เป็นกันเองน้องนิสัยดี เออแล้วก็
อันนี้บไดเฟกนะครับพี่น้องบไดเฟก
ถ่ายคลิปยอย้อนคลิปพี่น้อง แม่จูนแล้วกำลังอัน
แล้วก็แบบว่าน้องแบบว่าเป็นกันเองบ่ถือโตค่ะนะ
แม่จูนกำลังอัดคลิปอัน อัดคลิปอะไรนะเขาเรียก
อืม
อัดคลิปลง YouTube ขอบคุณ
ก็ดีใจที่ได้มาพอน้องบ่คิดว่าฝันว่าจะได้พอมาดามจูนเป็นตัวจริงจังซี่นะก็ดีใจที่
FC ค่ะ คุณลินสวัสดีค่ะมาดามจูนเขา
แต่ถามว่า
ตามน้องมาตลอด
อัน พรุ่งนี้เขาจะบินแล้วก็เลยพากันมากิน
แต่ถามว่า ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่น้องขอยกับบอกคิดว่าฝันว่าที่นี่
สวัสดีค่ะพี่หลวย อยู่กับแม่จูนจ้ะ
FC ข่อย FC
นี่ล่างไว้บอก
ที่
เออ
ที่เขาหักเข้า
อันนี้เออแค่
หักต้นเนาะ
อ๋อ
ที่เขาหักเข้าที่อยาก
เออ อยากพ่ออยากเห็น
ที่อยากอยากพ่ออยากเจอเขายังมี FC หลาย
เออ
ๆ คนที่ยังรอคอยที่บอกว่าจะไปส่งที่สนามบินด้วย
เนาะวุ้ยเลิศ
นะคะพี่น้อง
อืม
แต่ข่อยก็บอกข่อยเคยเป็นจังใดข่อยก็เป็นจังสั่นนะครับพี่น้อง
อืม เอ อ หกเดือนกับบ่โดนดอกจ้าเดี๋ยวก็เดอะเจอ
เพราะว่า เพราะว่าเว้ากับน้องๆทุกคนแล้วเว้าน้ำพี่ซอยเว้าน้ำ
อืม
น้ำหญิงแล้วเว้าน้ำแม่ผึ่งแล้วว่า
นี่ก็เอื่อยบ่เห็น
ถ้าข่อยไปนี่พวกเจ้าสิยังคิดฮอดข่อยบ่จังซี่นะ
คือหอดแล้วเนาะ
โอ้ยก็คือหอดเลยเนาะคนผู้เก่าก็
อืม
ข่อยกอดฟันเดี๋ยวข่อยก็ได้ไปส่งเพิ่นสนามบินมืด
คือเก่า เห็นแต่กัน
นะคะ ความสุขพี่น้องความสุขแต่ใจ
เออ มันเป็นความรู้สึกดีๆ
ไหนก็ยังสั้นล่ะ
ที่มีให้กันนะแม่พี่น้อง
อืม ใจจริงก็อยากอยากทายกับแม่กับแม่อยู่แต่เพียงแต่ว่าเราบ่อยากอยากออกสื่อบ่อยากออก
เนาะ ออกกล้องเออเดี๋ยวบ้านเราก็มาเห็นที่หลังดอก
อืม
ต่อลงกินแล้วก็เห็นที่หลัง
แต่ถามว่า แต่ถามว่า
มันเขาไทยมองลางเท้าลางสวยอยู่แล้ว
เขาอยู่กันตั้งแต่เช้านะครับพี่น้องเขาอยู่
มามาพอแล้ว
เออ
กันตั้งแต่เช้าแล้ว
พอเราปิดปิดนั่นปิดนั่นอ่ะอ่ะไปจ้ะอันนี้
มาพอแล้วเอามาทักพี่ที่จัดการ
ขอบคุณนะคะ
ก็ต้องอันนี้แล้วความไม่นี่แล้วแม่นบอ
เอาไว้นี่แหละ
ขอบคุณ
เออเก็บเศษ
หนูเก็บกระมังจานให้เพิ่น
แม่หนูขอทาคีก็แม่เลยบอ
บอ
ปิดเถอะว่าปิดหน้า
ปิดแม่ซะ
บอ
นั่น เห็นบอ
เพิ่นบ่ให้
แล้วบ่ให้ถ่าย
หนู
บอสัตว์บออย่างเดียว
บออย่างเดียวนะคะ
ไม่อย่างละนี่ คุณหัสนัยมาเบิงบอกว่ามาดามจูนเดินทางปลอดภัยเด้อจ้าวสัน
เอาเอฟซีพยาบาลออกกล้องในนั่นจู
พี่ อันพี่หยังก่อนนี่
ไหนหน้าคนไหนแถบ
พี่อ๋อยพี่อ๋อยเยอรมัน
พี่อ๋อยเยอรมัน
บอกมาดามจูนมาเที่ยวเยอรมัน
อุ้ยแก้วว่าท่านเลยล่ะ
ว่าสัน อหย่างบุ
อืม
อ่านมันไหลๆลื่นๆไปแล้ว บอกอันมาดามจูนเดินทางปลอดภัยว่าสันโบกมือท้าทายพี่หัสนัยจ้า
แม่ข่อยแล้วก็ย่อมออกกล่องนะคะ แต่แต่ความรู้สึกที่ดีๆเรามีให้กันก็คือ
เออคุณอาทิตย์ศรีบางจ้า
เฮ้าเฮ้าแบบว่าเราไม่เคยเจอกันสักทีนะครับพี่น้อง
บอกมาดามจูน
เฮ้าบอกเคยเจอกันสักที่
มาเที่ยวเยอรมันออสเตรียแหน่เด้อว่าสัน
เราเจอกันที่ ที่นี่ที่เดียวเนาะเราเพิ่งเจอกันครั้งแรก
ใช่ส่วนมากเราคุยกันในแชทส่วนมากเราคุยกันในใน
นี่
Facebook เนาะเออแล้วก็คอมเมนต์กันนั่นนู่นนี่
นี่ จนว่าพอกันเอาพี่น้องจนออกมา ความอบอุ่นที่
แม่ยุนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ
ความอบอุ่นที่เราแต่ว่าเขามอบให้กันนะพี่น้องมัน
อืม
ถ้าบ่มีพี่น้อง FC กับบ่มีจูนในมือนี่คือกันนะครับพี่น้อง
แมน
ยิงพี่ขอสไลด์หน่อยเนาะ
ถ้าบ่มี ถ้าบ่มีแสงทองฟินแลนด์อ่ะ
เออเราไปไปละ
เน้นเลยถ้าไม่มีแสงทองฟินแลนด์ก็ไม่มีจูนในวันนี้เหมือนกัน
ใช่แล้วเอาไปจังไหนมันสิลืมเลย แม่ไม่คืนหรอก
ถามว่าถ้าคอยหายออกไปนี่คนกับสิว่าคอยดราม่า
เอ้ยอันนั้นอันนั้นเพิ่น
อย่าหายอย่าหายหามให้
อันนั้นบัวยีมาเพิ่นแน่นั่นเพิ่นกินหรือเพิ่นเก็บไปกินหรือเปล่า
อย่าให้ เอาเออ เออ
เพิ่นจะไปกินครั้ง
นะ
เออ
แรกนะครับพี่น้องครั้งแรกที่เขามาพอกันจนแบบว่าเขาแบบว่า
เออเออ เอาแก้วเหรอลูกมา
หูนิสัยของกันและกัน
เออ
แม่นจ้ะ
แต่แต่จริงเรารู้มานานแล้ว
เออเอา พูดอะ
นิสัยของกันและกัน
ไป
เพราะว่าจูนเป็นคนบอกตรง
อันนั้นซื้อบ่อน้ำแข็งพี่โยนไป
อันใดจูนบ่มากจูนก็สิบอกว่าบ่มากอันใดจูน
เออ แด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 ให้กอดน้ำแน่ใดบ่
จูน จูนสร้างจูนก็บอกว่าบ่สร้างนะครับพี่น้อง
สั่งเลยว่ะสั่งผู้ใดภาษีสวัสดีค่ะสิบสี่ล้านคนดู โอ้ยอันกล้องมันไม่ค่อยชัดเจนเด้อพี่น้อง
มึงที่ไหนพี่น้องความนะฮะคอยสิล่างถวยแล้วก็บ่ให้คอยล่าง
มันมืด เออ ว่าให้ล่างแล้วเนาะ
มียายจอยแต่พ่อไม่ยายจอย
แม่จูนเดินทางอย่างนี้
ยาย แยกกันจ่ายเงินอยู่ตลาดไทยค่ะ
เออญาติกันจ่ายเงิน
แยกกระจายเงิน
เออขอยกระทายคลิปได้ยายจุน
นะคะนั่นแหละครับพี่น้องความสุขของเรานะคะ
อิว พี่จุมฮ่องกงกับข่าวมาเบิง
แม่นบอ
มาดามจูนเดินทางปลอดภัยเด้อว่าสัน
เอาไอ้มามาพี่เอาแค่เอาแค่ใส่กล่องดู
พี่ประมวลดอนเกษมก็ส่ง สายสายเอาให้จังไหนให้จังไหนมันจังสิมาหากันให้จังไหนมันจังสิมาหากัน
เมืองที่ละพี่น้อง
อะไรสด
ผู้หนึ่งก็ไล่สด
อะไรสด พี่พิว
ผู้หนึ่งก็ไล่สด
เออ อืม
แม่จูนเดินทางปลอดภัยเด้อนี่ก็คือความสุข
เออนี่แหละ
ความสุขที่มอบให้แต่กลับมาแล้ว
กำลังใจเนาะ
จะกลับมาเราจะมี meeting กันแน่นอน กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับพี่พาสังทองนะครับ
นี่ เนาะ เอาคือว่าเพิ่นสิไปหาอยู่เบลเยียมอยู่ผู้ใหญ่บ้าน
เพื่อที่ไปหาอยู่เบลเยียมแต่กสิกลับมา
โอ้ยอย่าเพิ่งเล่าออกร้านหลายเพิ่นสิเอาไปเบเยียมนั้น
เอ อ เออก็ ไม่หยังล่ะ
ฮะ
มันเป็นความลับนี่
บอก
โอ้
พี่
อย่าเพิ่ง
เขาเว้ากันแล้วอยู่เทิงเขาคอเขาก็เว้าแล้ว
เขาบอกกันแล้ว
เออ เขาเว้ากันแล้ว
พี่จอยพี่จอยมาคุย
เขาพูดกันเบิดแล้ว
เขาเว้ากันแล้วเธอ
ว่าไปสัญญ ว่าเป็นความลับท่านดอก
เออ
บอเป็นความลับนะครับพี่น้องเดี๋ยวนางจะบินไปหามาดามจูนที่
เออ ก็คือ
สองวันแล้วติดกันที่เรา
เบลเยียมเนาะพี่น้อง
เออเขาจะว่าหนาไงคือกันเพอเวอร์เพอเวอร์
มาเจอกัน
โอเคนะคะคลิปนี้
เออสวัสดีจ้าน้องพุ่ง
คลิปนี้ขอบคุณ ขอบคุณน้องหญิงขอบคุณพี่จอยนะคะขอบคุณพี่จอย
อยากเป็นเพื่อนกับเฟซมาดามจูนบอกเราแน่
แล้วก็ ขอบคุณ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเพิ่งส่งให้
ขอบคุณแม่บ้านฮักนะคะ ขอบคุณแม่บ้านฮักที่อยู่ตรงนี้
พูดนะล่างสวยล่างซ้ำ
นะคะแล้วก็ ขอบคุณพี่พึ่งนะคะ
จ้า
ที่มาหามาหาน้องหานุ่งนะคะ
โอ้ยมาหาแล้วเนาะ
คลิปนี้บอมี่อย่างไรขอบคุณทุกกำลังใจบอลมาถึง FC สีมาหรือบ่ได้มากกับยาแต่ตูนก็มีความสุขคือเก่า
เออ เออ
นะคะพี่น้องถึง FC สีมาหรือบ่ได้มากกับยาก็ขอขอบคุณ
เก็บเลยนะ
FC ทุกคนนะคะ
เฮ้ย เอาเอา
อุ้ยมี
อย่า
เอาวางไว้
เอารอดข้างใต้
ลืม
วางไว้ วางไว้ก่อน
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
ถือดีๆถือดีๆจะเสียบขาแม่
ติดตามทุกๆคนเลยในแสงทองฟินแลนด์นะคะไม่ว่าจะเป็นแม่ผึ่งไม่ว่าจะเป็นน้องหญิง
จ้า จ้าแม่พึ่งลูกสามเซนซ่าจ้า
แมนค่ะบอลมาอย่าลืมอุดหนุนกระเป๋าพี่จอยด้วยนะคะ แล้วก็
จ้า
บอกขอเอ่ยนามก็คือขอบคุณบ้านหลังนี้ที่
นาริตาแบรนด์ด้วยนะคะแม่พึ่งเป็นตัวแทนนะคะ
อืม และขอบคุณ
ที่สำคัญขอบคุณสถานที่ที่เอื้อ
ฮิว
ขอบคุณสถานที่ที่เอื้ออำนวยและก็บ้าน
อำนวยให้เรา
เออปาดคนคือเบิงหลายแค่ยี่สิบล้านคนดูพนนะ
แม่ฮักคือ บ้าน บ้านแม่ฮักของของแสงทองฟินแลนด์เองนะคะพี่น้องโอเคคลิปนี้เอาไว้สมีเนาะรักพวกเราน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องจูนชาแนลด้วยนะครับ
เออ เพิ่นอาจคลิปป้าแก้วสวัสดีค่ะ มันแล้วเกิด
ไปแล้วพี่น้องสวัสดีค่ะ
bye
บ๊ายบา
โอ้ย
ย
bye
บ่ว่างบ่ได้สวัสดีน้ำมูดอก
สวัสดีค่ะเอาไว้จอยสวัสดีแม่จอยหันหน้ามาจอย
เอาจอยสวัสดีไหม
โอ้ย สวัสดีค่ะ
เออเขาก็อยู่กันจังสี่แหละพี่น้อง เออ นี่แหละจ้า นี่แหละจ้า บรรยากาศ
นั่นได้มาข้าวเดียว
เกเริดคลิปหนึ่งคลิป
เดินมาเลยเดิน
เออสิบเจ็ดละ อันพี่พี่อ๋อย เยอรมันเราอยากเราว่าเราอยากเป็นเพื่อนกับมาดามจูน เดี๋ยวเพิ่งไปส่ง
add มาเลยค่ะ
เออแอด
add มาเลยนะคะ
เป็นทั้งสองเฟสอีกเด้อ
จ้าจ้า
อ่าเดี๋ยวจะปักหมุดให้มา
เออเออ
เฟสสำรองกับเฟสแท้
เออจังไดเออเฮ็ดแหน่ผู้ใดอยากอัน
พี่พึ่งอะไรเป็นบอ
จ้าเพิ่งเฮ็ดบ่เป็น
อ้าวแล้วพี่จุนคุยกับพี่จอยมันเฟซหยังเฟซสำรองบ่
เพิ่งเฮ็ดบ่เป็น
บอจูมีเฟซเดียว
เออ
เฟซเดียวเดียว
เพจเดียวมีเฟซเดียวแต่ว่าเพจมีสองเพจสามเพจอยู่เนาะเพจอะไร
จูมีเฟซเดียว เพจมีเพจเดียว
เพจอะไรอะไรมาแล้วจูโอ้โห หรืออะไรอาฮะอโลฮาอย่าง
เฟซบุ๊กจะเป็นจูนโอหลนล้า
เออโอ้หลันลา
แล้วก็เพจก็จะเป็นมาดามจูนสายลุย
เออ นั่นล่ะนั่นล่ะพี่น้อง
นะคะพี่น้อง
อันพี่จอยสิบอกเด้อ
เออ ฝากกันไว้ล้างถ้วยล้างซ้ำกินแล้ว
อันไปประเทศเบลเยียมนะคันโทรมาพี่จอยบ่ว่างรับนะคือว่าพิมพ์ทิ้งไว้เด้อ
อืม ไปรอ
คันนี้เราบางเทื่อโทรมาเป็นเว้น
ที่ไหนคะเอ้าป้าแก้วแล้วสิไปส่งสิ แล้วว่าไปรอที่ไหนคะวะสัน
ไปรอที่สนามบิน
แล้วสิไปส่ง
ปากแก้วแล้วสิไปส่งว่ะ
ไม่หรือเปล่าป้าแก้ว ไปรอ ไปอย่างนี้ไปรอกันที่ไหนบอกเฮ้ยจังไดป้าแก้วบ่เข้าใจ
อืมอ่าปักหมุดให้แล้วนะทุกคน
เออเฮ็ดจังได
ไปเจอกันที่ไหนหรือเปล่า
อันนี้เป็น Facebook นะคะ
เฮ็ดจังได
ป้าแก้วแล้วถามมาไปเจอกันที่ไหนหรือเปล่า
บ่เออเพิ่งก็อ่านผิดเออ
จะต่อไปปักหมุด
เฮ็ดจังไดเขาต้องกดแชร์บ่เออเห็นแล้ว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 อะ
กดปักหมุด กดปักหมุด
นี่เด้ออะปักหมุดแล้ว
เพจก็จะเป็น
นี่เด้อเฟซมาดามจูนที่มาเพิ่งปักหมุดเด้อกดติดตามมาดามจูนด้วยเด้อเราจะได้เห็นบรรยากาศสวยๆที่ประเทศเบลเยียมเด้อพี่น้องเด้ออะไรลูกเขาเพียงเขาเพียงกับยูนี่ละจ้าว่าท่านได้พาเมื่อเฮือนอยู่ใกล้ๆจ้า หัวซอยพูดล่ะ อันนี้มันเป็นอันห้องหลวงพึ่งอยู่ลังสิตจ้ามันบ่ไกลกัน
นี่ ปักหมุดมาอีก
อ้าวนี่เดมันขึ้นแล้วเดนี่เด
เอา
นี่เด่ในในไลฟ์สดผึ่งมันขึ้นอยู่ไหม
คืนเองมันบอก
แมนจ้ะมันขึ้นอยู่ไหม
ปักหมุดให้แล้วนะ
เออเออนี่แหละสวัสดี
นี่แล้วจะมีอีกเป็นเพจด้วยนะคะพี่น้องเป็นเพจนั่น
เออ เพจมาดามจูนสายลุยบอกให้ปักอันไหนให้ปักเฟซหรือปักเพจปักเพจดีกว่าเนาะ
เนี่ย ใครจะติดตามทุกอันเลยค่ะ
ปักเพจพร้อมเอา
YouTube ให้ YouTube ก่อน
ยูทูบอีกเอาเอาเอาฝากช่องฝากช่อง ฝากช่อง ติดตามแม่ จูนเด้อพี่น้องเขาสิได้เห็นบรรยากาศตัวเบลเยียมเขาเป็นเมืองจังไดถนนหนทางเขาเป็นยังไงดอกไม้ต้นไม้ต้นไหลเขาเป็นยังไงเออ อันขี่กระเดือนบ้านเขาคือขี่กระเดือนบ้านเฮาบ่เขาก็สิได้เห็นตัววันนี้ <laughs> ใช่วันขี่กระเดือนไม่เบิ่งได้เลย <laughs> เออ เป็นยังไงโตนอนโตโมโตแมงยวน
อ่าไปแล้วนะ
เบลเยียม
YouTube ก็จะเป็นจูนชาแนลนะคะพี่น้อง
YouTube จ้า ฝากไว้ด้วยเด้อค่ะเด้อ
อ๋อ
นี่อุ้ยเลิศ
เสร็จแล้วสิ
เลิศ
อ๋อไม่ว่า
แต่ดาดาดาให้กอดน้ำแน่ใดบอหักกันเท่าใดอายคือรอแทนนอทำกันบ่ได้
พวกก็ ใส่
แชร์ให้แล้วนะ
อ้างสิไปคนหรอกอ้างเป็นผัวไผนออุ้ยเสียงดังห่างบ้านเขาเลยสิดา
เต็มได้ด้วยบอกแค่นี้ได้ เออนั่นแหละ
ฟิวขอประทานอภัยด้วยจ้าโดนเถื่อ
แชร์ให้แล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ แม่พึ่งแม่จูน คุณสมพร
สวัสดีค่ะ
คุณสมพร FC ได้นี่ คุณสมพรสุด กุศราจ้า คุณแม่หน่อย และน้องเกลนนทใสสวัสดีโบกมือทักทายเด้อผู้ใดบ่ได้ทักทายกับอยาวากันเด้อจ้าเด้อแม่พึ่งกะเลียวบ่เห็นแว่นตาไปทางไหนบุบุบี
เออนั่นแหละนะ
<laughs> แว่นตายังอยู่ เออ อันมายืนให้กำลังใจซื่อๆตัวนี้สองคนนี่ป้าสองคนนี่จัดการเลยยาย่าหญิงกับจอยจอยแพนด้าอุดหนุนกระเป๋าจอยจอยแพนด้าได้เด้อพี่น้องเด้อกระเป๋ากระจูด
เออนั่นแหละ บ่อันวันที่สิบจังมาให้หญิงให้ให้
อัน อันนั้นชื่อได้ด้วย
ให้ไปพี่มาหญิง
กระเป๋าอ่ะ
กูบ่ทัน
โอ้ยมาสิได้
บ่ได้จ้ะ
เออมาสิได้ช่างเป็นเดือนบุเด้อจังได้เออ
เอาติ
เขาซื้อที่เขาสิติดคนแต่เขาสิตากเขาสิจะตาบซื้อลงไป
กระเป๋ามีแต่สาร
เออ
กับมือล้วนๆสั่งแบบไหนสารล้วนๆเลยน้อง
เอ อ
คือเราทำใบต่อใบ
ครับ
เลย
handmade handmade กระเป๋า handmade เด้อ
คือเราจะบ่มีออกคือช่วงนี้ผู้ใดสั่งนะ
แต่ข่อยยังบ่ได้พี่น้อง
เออ
หลังปีใหม่เลยบอกคือเลย
นึกว่านึกว่าแต่มันมีอยู่แล้วแล้วเราไปพิมพ์เอาซื้อ
ฮิ ว
บอ
พิมพ์อ่านพิมพ์ชื่อ
ซื่อ
บอขนาด
หาเนี่ย
กระเป๋า
จูนสั่งนะ ขนาดแซงคิ้วยังบ่ได้เลย
บ่ได้
เออบ่ได้
บ่ได้คือเก่า
เออ
แม่นกแล้วได้บ่สัน
บอเมนูกับบ่ทันใดบอกเมนู
ฟาดมิแต่ด่าล่าสั่งน้ำเล่าตัวนี้เออ
เจนกับบ่ได้น้องเจนกับยังบ่ได้ เจนได้เอาได้แล้วเลย
เออ
เจนเจนยังบ่ทันได้แต่ว่าแต่ล่ำเฮ็ดให้เจนอยู่
ๆอ๋อกำลัง
โอ้ก็ตามคิวตามคิว
แต่บอกเจนแล้วว่าสิบมือเด้อว่า
ตามคิวค่ะพี่น้อง
สิบวันนะ เพราะว่ามันสลับ
สิบถึง สิบถึงสิบห้า
มีสิบหกล้านคนนุ่น เยอะแยะเลยป้าแก้วก็ดูมันแม่หน่อยก็ดูขอบคุณ
ขอแซ่ขอแซ่
เพราะว่ามันมีออเดอร์บริษัทหนึงเขาซื้อไปแจกพนักงานหาสิบไป
ค่ะ เออ บุ้ยแม่จุนแล้วสวยสวยๆพี่น้องตัวจริงแล้วแหม่
บอกคันยิงที่เอานะพี่ตอน
คอยว่าแม่นเล่าดำดำๆแหล่ๆอยู่ในโทรทัศน์โอ้รู้นะยูทูบ
แต่ว่า ยิงก็รู้ว่าจะได้ตอนใด
ตัวจริงแล้วสวยไหมคิวโกงเป็นโกง
ของมาจังใจายเงินไปแล้วไม่ใช่ปัญหานะ
เออ
อันยิงที่ว่าแบบว่าวันที่สิบเรามาหอดเราก็มาให้แบบว่าเออมาให้กัน
อ่ะแล้วเราไป
บ่ทันบ่
แบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทัน
ขอเอาบีบน้ำใส่
บ่ทัน เพราะว่าคนที่เขาสั่งน้ำเฮาก่อนเขาก็อันนี้
เออเออเอออ่ะอุดหนุนกันอุดหนุนกัน
หรือว่าแต่เขาเฮ็ดเสร็จแล้วแค่มาไปพิมพ์ซื้อ
เออเธอกับยาย่าหญิงเขื่อนลำปางเธอกับเต็มเต็มๆเลยเนี่ย <laughs> ในกระเป๋าเธอ
เอายาย่าหญิงพอ
เออ
เออเอายาย่าหญิงก็ได้
อายาหญิงพ่อ เอ
เดี๋ยวตัว้เลือกสีและแคปมาให้จ้ะ
ย อะดาดาดาอ่ะไปเฮ้า
ฝากกลับมากกว่าจังสีได้
บัวหิมะ เออหกเดือนได้อยู่ดอกขอโทษนะจ้า
สวย
ขอโทษนะจ้ามาดาม
ไม่แน่ปวดแขวแห้ง
อยู่นี่ละค่ะ เก็บถั่วเก็บซ้ำให้เพื่อนพี่น้องเออ อันเขาไปบ่ได้ทางในเขาเปิดไล่สุด เออเขาเปิดไลฟ์สดปิดแอร์ปิดแอร์พี่น้องเอาไว้สักนิดสักก่อนพี่น้อง ฝากไว้สักนิดสักก่อนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแม่ผึ้งลูกสาม
ว่างไปทางไหนนะนะ
เซียนซ่า
โอ้ยสิแมันปวดเยี่ยวแห้งยิงโต๊ะเลยนี่ด้วยนะ
แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม อย่าเจ็บอย่าจนอยู่รอดปลอดโควิดนะคะนะคะเฮ้ยเดี๋ยวลูกสาวสิเครียดเริ่มพอเพียง พอเพียงปิดคลิปแล้วนะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องข้าวหนึ่งจะปิดคลิปจะปิดคลิป อย่าลืมอะไรลูก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้แม่ผึ้งลูกสาม
เซียนซ่า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย อ่ะ ปิดคลิป
จุ๊จุ๊